เฮียการก้าวเดินอย่างรวดเร็วผ่านป่าด้วยสีหน้าหงุดหงิด พวกคนแปลกหน้าติดตามอย่างใกล้ชิด หายใจหอบและเอ่ยปากชมเชยความเร็วของเขา โดยกล่าวว่าเหมาะสมกับคนที่มีความสามารถ พวกเขาอ้อนวอนให้เขาเดินช้าลงหน่อยเพราะตามไม่ทัน เมื่อหมดความอดทน เฮียการก็ตะโกนไล่ให้พวกเขาไปที่อื่น อย่างไรก็ตาม คนเหล่านั้นก็ไม่สะทกสะท้าน หนึ่งในพวกเขาเตือนว่าเขายังไม่ได้ให้คำตอบ จากนั้นทั้งสามก็เปลี่ยนท่าทีอย่างกระทันหัน ด้วยลีลาที่หรูหราและเปี่ยมด้วยการแสดง พวกเขาเชิญชวนให้เข้าร่วมกลุ่มเฮอร์แคน แสดงความกังขาไม่เชื่อในสิ่งที่เพิ่งได้ยิน หลังจากนั้นกลุ่มคนแปลกหน้าก็ตัดสินใจแนะนำตัวอย่างเป็นทางการ พวกเขาประกาศว่าเป็นตระกูล อาร์ สอง และเปิดเผยว่ากำลังฝึกฝนอยู่ในป่าพารุง เพื่อให้บรรลุระดับ หนึ่งร้อย คนแปลกหน้าอธิบายว่าสัตว์ประหลาดในป่านี้แข็งแกร่งเกินกว่าที่พวกเขาจะรับมือได้ ทั้งกลุ่มไม่มีกำลังพอที่จะล่ามัน นั่นคือเหตุผลที่พวกเขาต้องการเพื่อนร่วมทีมเพิ่มเติม อย่างไรก็ตาม เขาบ่นว่าไม่มีใครยอมเข้าร่วมเฮอร์คัน แดกดันว่ามันน่าประหลาดใจจริงๆ ชายแปลกหน้าคนนั้นก็พลันร้องขออย่างเร่งร้อน จับเฮอร์คันและอ้อนวอนให้เขาเข้าร่วม เพื่อปกป้องเรื่องราวความรักของพวกเขา เฮอร์คันแสดงความรังเกียจและตะคอกให้เขาอยู่ห่างๆ ครู่ต่อมา กลุ่มคนแปลกหน้าทั้งหมดก็นอนแผ่หลาอยู่บนพื้นเบื้องหน้าเฮอร์คันและกองทัพโครงกระดูกของเขา เฮอร์คันประกาศว่าเขาไม่สนใจเรื่องของพวกเขาและไม่มีเจตนาจะร่วมมือกับใคร เขาขู่ว่าจะจัดการถ้าพวกเขายังคงตามตื้อและก็หันหลังเดินจากไป เมื่อถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง กลุ่มคนแปลกหน้าก็รู้สึกผิดหวังที่ถูกปฏิเสธ ทันใดนั้น สมาชิกคนหนึ่งก็ได้รับสัญญาณขอความช่วยเหลือจากตระกูลทูล ซึ่งเป็นกลุ่มที่เคยปฏิบัติต่อพวกเขาอย่างเลวร้ายในอดีตในเวลาเดียวกัน สัตว์ประหลาดยักษ์สีแดงฉานตัวหนึ่งกำลังเตรียมพร้อมที่จะโจมตีเฮอร์คัน ทันทีฮีกันออกคำสั่งให้กองทัพโครงกระดูกของเขาทั้งหมดบุกเข้าโจมตีพร้อมกัน โดยไม่ลังเล เขาเป็นผู้นำพุ่งตรงไปยังสัตว์ประหลาดยักษ์ พร้อมระดมการโจมตีอันทรงพลัง ด้วยพลังที่เหนือกว่า สัตว์ประหลาดที่เรียกว่าแบล็กกอก็ถูกโค่นลงอย่างรวดเร็ว กระแสพลังงานโอบล้อมฮีกันบ่งบอกว่าเขาได้รับคะแนนประสบการณ์อันล้ำค่า เขาสูดหายใจออกเบาๆ เป็นการยืนยันว่าการล่าได้สิ้นสุดลงแล้ว เฮอร์คานยืนอยู่ท่ามกลางสมรภูมิที่เกลื่อนไปด้วยซากสัตว์ประหลาด ห้าสิบห้า ตัวที่เขาเพิ่งโค่นล้ม เขาตระหนักว่าหลังจากเผชิญหน้ากับอัศวินเอลฟ์ สัตว์ประหลาดเหล่านี้กลับกลายเป็นเรื่องง่ายดายเกินไป เพราะการเคลื่อนไหวของพวกมันคาดเดาได้ง่ายมาก อย่างไรก็ตามนี่ก็เป็นผลดี เพราะมันช่วยให้เขาเลื่อนระดับได้อย่างรวดเร็ว จากนั้นเขาตรวจสอบภารกิจของมาอุงอีกครั้ง ซึ่งต้องค้นหาร่องรอยของสัตว์ประหลาดสวมเกราะในป่าพารุง เขารู้สึกหงุดหงิดที่ไม่สามารถค้นพบเบาะแสได้เลยแม้แต่น้อย ในขณะที่ตัวเขายังไม่ได้เริ่มทำภารกิจหลัก เฮอร์แคนรู้สึกว่าไม่สามารถเสียเวลาได้อีกต่อไป เพราะเขาสรุปว่ากิลชั้นนำรวมถึงแชร์ซอยอนและมาทาดอร์เชฟก็ได้เริ่มทำ quest หลักแล้ว เขากังวลว่าพวกเขาจะตามทันในไม่ช้า ชั่วขณะหนึ่ง เขารู้สึกเสียใจที่ไม่ได้ใช้ข้อมูลจากตระกูลอาทู อย่างไรก็ตาม เมื่อเขานึกภาพการร่วมมือกับพวกเขา เขาก็ปัดเป่าความคิดนั้นทิ้งทันที และยอมตายดีกว่าทำงานร่วมกับคนเหล่านั้น ทันใดนั้น ความคิดของเขาก็ถูกขัดจังหวะด้วยเสียงระเบิดดังสนั่นจากป่าที่อยู่ห่างไกล เขารู้สึกหงุดหงิดที่ใครบางคนกำลังสร้างความปั่นป่วน ดึงดูดมอนสเตอร์ทั้งหมดในพื้นที่ ความหงุดหงิดนั้นเปลี่ยนเป็นความอยากรู้อยากเห็นอย่างรวดเร็ว เขาสงสัยว่ามอนสเตอร์ชนิดใดกันที่สามารถก่อปัญหาได้มากมายขนาดนั้น เมื่อหันไปทางเสียงระเบิด เฮอร์คานก็ตระหนักว่าเขามาถูกที่แล้ว รอยยิ้มเย็นชาปรากฏขึ้นบนใบหน้า ในขณะเดียวกัน ผู้เล่นนิรนามคนหนึ่งกำลังต่อสู้อย่างยากลำบากเพื่อป้องกันการโจมตีอันทรงพลัง เขาสะท้านเมื่อตระหนักว่าศัตรูไม่ได้มีเพียงหนึ่งเดียว เบื้องหน้าเขาคือกองทัพขนาดใหญ่ที่ประกอบด้วย นักรบสวมชุดเกราะเหล็ก ดวงตาสีแดงก่ำกำลังเดินทัพเข้ามาอย่างน่าเกรงขาม ผู้เล่นนิรนามกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากอย่างยิ่ง เกราะเหล็กอันแข็งแกร่งของเหล่าสัตว์ประหลาดทำให้ทุกการโจมตีของเขาไร้ผล สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลงไปอีก เมื่อพวกมันจัดแถวเป็นรูปแบบการต่อสู้ทำให้เขาไม่สามารถพุ่งเข้าใส่อย่างหุนหันพลันแล่นได้ เขาตระหนักได้ว่าสัตว์ประหลาดชนิดนี้ไม่ควรมีอยู่ตั้งแต่แรกในบริเวณนี้ ในขณะที่เขากำลังคาดการณ์ถึงผู้ที่อาจอยู่เบื้องหลังการบัญชาการฝูงสัตว์ประหลาด เขาก็พลันสังเกตเห็นการปรากฏตัวอื่น ท่ามกลางหมู่ศัตรู ร่างเงาขนาดใหญ่ที่เปี่ยมด้วยอำนาจก็ปรากฏขึ้น หัวหน้าที่ไม่คุ้นเคยอย่างสิ้นเชิง หัวหน้าทีมตระหนักถึงอันตรายที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่ ศัตรูคือสัตว์ประหลาดที่ฉลาดพอจะบัญชาการกองทัพได้ทั้งกอง เขาจำนวนว่าทั้งกลุ่มประมาทไป และภัยคุกคามนี้เกินขีดความสามารถของพวกเขาเพื่อถ่วงเวลา สมาชิกคนหนึ่งในทีมได้สร้างกำแพงเพลิงมหึมา เพื่อสกัดกั้นการรุกคืบของฝูงสัตว์ประหลาดหุ้มเกราะ เปลวเพลิงอันดุเดือดปะทุขึ้นกลืนกินศัตรู หัวหน้าทีมสะดุ้งหันกลับไปพบเพื่อนร่วมทีมวิ่งเข้ามาถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ เขามองพวกเขาแล้วสำรวจสนามรบอีกครั้ง สถานการณ์เลวร้ายอย่างยิ่ง เขารู้ว่าตระกูลอื่นถูกทำลายล้างไปแล้วโดยสิ้นเชิง และกลัวว่าทีมของตนจะต้านทานไม่ไหวอีกนานนัก ในขณะที่ถูกโอบล้อมและอ่อนล้าเต็มที่ท่ามกลางวงล้อมของศัตรู ผู้เล่นคนหนึ่งคิดว่าพวกเขาควรหนีไปก่อนที่ทุกคนจะต้องตาย เพื่อนร่วมทีมของเขาตระหนักดีว่าโอกาสชนะของพวกเขานั้นต่ำมาก ทันใดนั้นเสียงร้องขอความช่วยเหลือก็ดึงดูดความสนใจของเขาในความทรงจำ มีคนหนึ่งพยายามปกป้องเพื่อนร่วมทีมที่บาดเจ็บและร้องขอความช่วยเหลืออย่างสิ้นหวัง แต่ผู้เล่นคนอื่นกลับหันหลังหนีไป ในที่สุดทั้งกลุ่มก็ทำได้เพียงกอดกันยอมรับชะตากรรม หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง หัวหน้าทีมก็ตัดสินใจ เขาออกคำสั่งให้เพื่อนร่วมทีมของเขา ทุ่มเทพลังงานที่เหลือทั้งหมด เพื่อเปิดทางหนีให้กับตระกูลจูน สมาชิกคนอื่นๆในทีม ต่างก็ตกตะลึงกับคำสั่งนี้ หัวหน้าทีมอธิบายว่าพวกเขาเข้าใจดีกว่าใครๆ ถึงความรู้สึกที่ถูกทอดทิ้งในยามวิกฤต ด้วยเหตุนี้เขาจึงไม่อาจใจร้ายทอดทิ้งผู้ประสบภัยได้ เมื่อได้ยินดังนั้นเพื่อนร่วมทีมของเขาก็แสดงความกังวลและลังเลใจ หัวหน้าทีมสั่งให้ลูกทีมของเขาออกไปช่วยเหลือตระกูลจูน ส่วนตัวเขาจะอยู่ขวางทางเหล่าสัตว์ประหลาด เขายืนยันว่าศัตรูจะไม่สามารถผ่านไปได้ แล้วพุ่งทะยานอย่างกล้าหาญเข้าใส่พวกมัน แกว่งอาวุธในมือ เขาก็ปล่อยการโจมตีอันทรงพลังใส่สัตว์ประหลาดตัวหนึ่ง เมื่อเห็นว่าการโจมตีของตนได้ผล เขาก็รู้ว่าแผนการดำเนินไปอย่างราบรื่น และเตรียมพร้อมที่จะสู้ต่อไป กัปตันถูกสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่โจมตีจนล้มลงกับพื้น นอนหอบหายใจอยู่บนพื้น เขาก็ตระหนักได้ว่าความพยายามของเขายังไม่เพียงพอ ขณะที่สัตว์ประหลาดหุ้มเกราะตัวนั้น ยกขาขึ้นเตรียมจะปิดฉากชีวิตเขา พลังงานสีครามสายหนึ่งก็ปรากฏขึ้นอย่างกระทันหัน เฮอคานพุ่งเข้ามาหยุดการโจมตีนั้น และบอกกัปตันว่าอย่าพยายามทำตัวเท่อีกเลย กัปตันประหลาดใจเมื่อจำได้ว่าคนที่เพิ่งมาถึงคือใคร เฮอคานยืนขวางอยู่ตรงหน้าเขา และกล่าวอย่างชัดเจนเพื่อป้องกันความเข้าใจผิด เขายืนยันว่าเขาไม่ได้มาที่นี่เพื่อช่วยเหลือ แต่เพื่อหยุดพวกเขาไม่ให้แย่งสัตว์ประหลาดของเขาไป ท่ามกลางความสับสนของกัปตัน เฮอคานก็เรียกกองทัพโครงกระดูกของเขาเข้าสู่สนามรบ ตามคำสั่งของเฮียคาน นักรบโครงกระดูกของเขาพุ่งเข้าโจมตี พวกมันฉีกร่างกองทัพสัตว์ประหลาดหุ้มเกราะอย่างรวดเร็ว และโหดเหี้ยม ผู้เล่นคนหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆ เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดตกตะลึงอย่างสิ้นเชิงกับความสามารถในการต่อสู้ของพวกมัน เขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสัตว์อัญเชิญเหล่านั้นจะเคลื่อนไหวและต่อสู้ได้อย่างเชี่ยวชาญถึงเพียงนี้ ซึ่งเป็นพลังที่เกินความสามารถของจอมเวทเรียกวิญญาณทั่วไป ตัวตนที่แท้จริงของชายสวมหน้ากากฮาฮาเวกลายเป็นคำถามใหญ่ในใจของเขา การต่อสู้จบลงอย่างรวดเร็วเมื่อสัตว์ประหลาดถูกกำจัดจนหมดสิ้น และเฮียคานก็ได้รับค่าประสบการณ์ หลังจากจัดการพวกลูกน้องเสร็จ เฮียคานก็หันไปหาผู้เล่นที่รอดชีวิต เขายั่วเย้าบอสสัตว์ประหลาดเรื่องที่ลูกน้องของมันถูกทำลาย และสัญญาว่ามันจะได้กลับไปรวมกับพวกมันในไม่ช้า